พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
การเคลื่อนที่ของเสียง เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียง โดยผ่านอากาศจนถึงอวัยวะรับเสียง คือ หู ทำให้เราสามารถได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นได้ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียง ผ่านอากาศไปยังหูของเรา คลื่นเสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงทุกทิศทาง เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงสั่นจะมีพลังงานในการสั่น เช่น เมื่อเปิดวิทยุ ลำโพงของวิทยุจะสั่น หรือเมื่อสั่นกระดิ่ง พลังงานจากการสั่นจะแผ่ออกไปจากแหล่งกำเนิดเสียง โดยผ่านอากาศมายังหูของผู้รับเสียง ถึงแม้ผู้รับเสียงจะอยู่คนละตำแหน่ง ก็สามารถได้ยินเสียงเหมือนกัน เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ในอากาศ พลังงานจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงจะแผ่ออกไปทุกทิศทาง เราจะได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงเสมอ